ก็เขียนใบสมัครอะครับ ก็ได้งานเคลมดิ
ก็จะเป็นในเรื่องของส่วนของรายได้ครับ
ผลตอบแทนมันที่ได้รับมันคุ้มค่ามากครับผม
ก็ให้งานให้ทุกอย่างฟรีหมดครับ
แอปพลิเคชันก็ใช้ง่าย
ทำตอนไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้ครับ
อยู่จังหวัดไหนก็สามารถทำงานได้
รายได้แน่นอน
แถมแถมยังได้โบนัสด้วยนะครับ ผมชอบระบบของแอปพลิเคชันมากครับ
สามารถใช้งานได้ง่ายมาก
สะดวกแค่มีโทรศัพท์เราก็สามารถทำงานได้แล้วครับ
พนักงานแต่ละคนก็เป็นมืออาชีพอะครับ
แล้วก็ทีมงานก็มีคุณภาพ
ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามได้ตลอดเวลา
มีปัญหาตรงไหนก็ติดต่อได้ทันทีครับ
มันทำแล้วมันรู้สึกสบายใจครับผม
สามารถเลือกได้ว่าจะทำงานตอนไหน
เป็นงานที่อิสระ
ว่าไม่ต้องเข้าออฟฟิศทุกวันนะครับ
เราเป็นนายตัวเองได้อะ
ยิ่งทำมากก็ยิ่งมีเงินใช้มาก
ยิ่งทำยิ่งรวยครับผมยิ่งขยันยิ่งมีงานเข้ามากครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริม
ลองมาเป็นเคลมดิไบค์ด้วยกันนะครับ
มาขับไบค์กับเคมดิ
รับรองว่ามีทั้งงาน
รายได้ดีตอบโจทย์แน่นอนครับ
ผมบอกเลยว่าคลิกแน่นอนครับ